เคารพประธานทั้งหมด ตรง ปฏิญาณ มือลง ลำดับต่อจากนี้ไปท่านประธานในพิธีจะได้เข้าถวายมาลัยกร วางพวงมาลาและจุดธูปเทียนบูชาที่เครื่องทองน้อยตามลำดับเรียนเชิญครับผม ทั้งหมดตรงหน้า วันทยา หัตถ์ มือลง
องค์การบริหารส่วนตำบลเตย นำโดย นายมนูญ หินผา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเตย ลำดับที่ 34 องค์การบริหารส่วนตำบล